สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับนี้ส่งงานกับ Isuzu D-Max นะครับ คันนี้จากของเดิมนะครับเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับรถค่อนข้างเก่านะครับหลายสิบปีแล้วนะครับ ลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับจากลูกแก้วเดิมโรงงานเป็นลูกแก้ว Phoenix Pro Lite นะครับ 45 วัตต์จากทางร้านนะครับ พร้อมเพิ่มวงแหวนนะครับ Bm Style นะครับเดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับเปิดไฟหรี่ครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับเป็นแสงไฟหรี่นะครับวงแหวนนะครับ Bm Style นะครับเป็น LED นะครับ นี่นะครับ ไฟต่ำครับ อันนี้ได้ครับอัปเกรดเข้าไปนะครับเป็นชุดลูกแก้วนะครับ Phoenix Pro Lite นะครับ 45 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น LED นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับสูงครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงนอกตัวรถนะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับแสงเข้มๆนะครับยกไฟสูงทีสว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ